กับสบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ทุกท่าน พ้อกันแล้วกับช่องบ่าวขวัญบ้านนา มื้อนี้ก็หาอยู่หากิน หลังจากเผาตะกร้าบ่มีหยังเฮ็ดป้าลุงเอ้ย หากินไว้
ว่าแล้วบ่มีแนวเฮ็ด บ่มีแนวกินนะติมา
เบิ่ง หากินไว้เที่ยง หาแนวกินเที่ยง น้องแคนดี้จักจั่น
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ไผเอานอนว่าครีมเลย
น้องดอกซ้อน คนงาม
ปิ่นไปด้านเที่ยง
โอ้ ลุงพาเพิ่น ชวนเพิ่นออกมากินหมากตาล มาฮอดนาว่าบอกเพลงว่าแก่แล้ว ก็เลยบ่ได้กิน
ยังบ่ทันไปเบิ่ง ยังบ่ทันไปเบิ่ง
ไปเบิ่งกับขี้คร้าน ถ้าบักเกินเอ้ย เพิ่นสิบักเกินอีก คันมันแก่แล้วก็บ่ขึ้น
ข้อยว่าบ่แก่
แก่ มันแต่เฮิงแหละเด้เฮ้ย มันผ่านมาเดือนหนึ่ง ต้องเฮากินต้นนั้นนะ
เดือนบัดเฮาบัดอันนั้น
เออ ไอ้
หอโตมันละ
คันเจ้าบ่อยากตัด ไปแบกเอาเกินเลย มีสองเกิน
มันก็มีสองฮูเฮ้ย
อยู่ไสน่ะ เกิน
อยู่พู้น
มีบ่
เฮาเห็นสองเกิน ตอนนี้เฮาไปเอา
ปลาโต
ปลา
ตัวใหญ่อะดี ปลา ปลาลุงเอ้ย กระโพดกระโพดว่าจีหล่อ
โตอ้วนแท้น่ะ
อ้วนนี้น้อง ดอกแคน
บ่าวขวัญเพิ่นก็ใส่ <laughs> ชื่อว่าชุดอิหยังอันนี้ ส่งบ็อกเซอร์ <laughs> ยังบ่ทันได้แกะส่งใส่นอนอยู่ นี่เขาเป็นในๆ นี่เฮ้ย
หลายผู้จัก
หลาย
ไปเข้าเบิ่ง
คนอิหยังหาขุดจิหล่อบ่เห็นฮูจิหล่อ มากกว่าสิขุดนี่ ป้า สังเกตเบิ่งแถวเดิ่นเถียง มีแต่บ่อนขุดจิหล่อพู้น เป็นขุมเป็นฮูหมด ถ้าว่าลูกเฮาแล่นได้นี่เสร็จแข่ง สังเกตเบิ่งเสียมน้องจักจั่น เสียมยักษ์ ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ม่วนปะลุงเอ้ย แต่ก่อนเป็นสาวเนี่ยให้อยู่ไฮ่อยู่นา โอ้ย ขี้คร้านคือหยัง ขุดลัดมันติ ขุดเสาะๆ นั่นน่ะบ่ได้
อ้าว เป็นจังได๋นี่
ฮูปวก เจ้าน่ะขุดบ่เป็นแล้วซะ ฮูปวก มา จับกล้องนี่บ่ได้กินดอกเจ้านะ
มาเปลี่ยนไว้ต่อปะลุงมัน อารมณ์ดี น้องแคนดี้ คนสวย หลานสาวบ่าวขวัญเองปะลุง ลูกของป้าสร้างเนาะ ทางด้านนั้นก็สิเป็นน้องจักจั่นเพิ่นขุด พ่อน้องเดือนเพิ่น เจ้าคือขุดเถิงไวแท้น้องมวย บัดข่อยขุดแล้วเจ้าสิเป็นสิตาย หมากบ่สุกแล้วแห่งต่ำคัก
อ่ะ แค่นั้น
แม่น้องเดือนเพิ่นก็มาเล่นนำป้าลุงมื้อนี้ สบายดีพี่น้อง พ่อน้องเดือน
โอ้ย คือได้เกิบคักแท้
น้องดอกซ้อนว่าสิให้บ่าวขวัญไปแบกเอาเกินว่าซั่น จักสิไปแบกเอาอยู่ไส เถิงอีกแหละ มันคือตื้นแท้
มันอยู่กับคนขุดจ้า มันสิตื้นหรือเลิกก็ได้
เขาขุดบาดเดียวก็ยังเมื่อย น้ำ ด้านนี้กูซื้อเกิดเลย บ่ถึงเกิดมาเลยนะ มึงบ่ต้องมา มึงอย่าน้ำ คุณผมบ่ถือเกิบ
หาไว้ขั่วกินกับหลานๆ นี่แหละป้าลุงเอ้ย ตอนเที่ยง เออ ตอนเช้านั่นแหละ ตอนเช้าบ่ทันกินเนาะ น้องแคนดี้กับน้องจักจั่นก็มาแต่เช้าๆ ว้า ตัวใหญ่แท้น้องจักจั่น ใช่ฮะ ว้า จิโร่
มันเอาเหล็ก
ถึงอีกแหละ หัว เฮ็ดอันใดนี่ เถิงไวแท้ ไปข่อยขุดจนสิเป็นสิตายบ่เถิง มวยขุดแป๊บเดียว ใกล้สิได้ขั่วเลย ใกล้สิพอขั่วเลย
พยายามเฮ็ดคือเฮาบ่เมื่อยนี่
ป๊าด โตใหญ่อีหลีเนาะ
ให้กูเห็นแน่ บ้า ให้ไปหาเขียนแน่
บ่เห็นซ้ำ นี่มาเอาเด้อนี่
ไปละ ไปละ
โอ้ย มา มา เจ้าสิใส่เกิบให้ยี่บ่ เจ็บตีนก็ดี เรือเพิ่นพาเลยกัน มันจะบ่มีน้ำ เอ้า ของกู
พากันเฮ็ดหยังกันปะลุงบาดนี้ พู้น
เอา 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 ขึ้นมาเด้อ อ้าว ไม่ใช่
เห็นบ่
ที่ฮูมันนั่นแหละ ดำลงไปในบ่อนเลิกๆ นะ ในบ่อนขุดเลิกๆ นะ เออ
ตัวน้อยอีหลี
<laughs> ตัวน้อยอีหลีน้องแคนดี้ว่ะ
ขึ้นไป ที่บอกขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นบน อย่าเหยียบดิน อย่าเหยียบน้ำเด้อ
ใส่น้องแคนดี้มาให้ป้าลุงเบิ่งดูในคุนะ ป๊าด แป๊บเดียว ตัวใหญ่ป้าลุงเอ้ย พอกินนะ พอขั่วแล้ว
มีแต่ที่คิด
เอาละป้าลุง เพราะว่ามื้อนี้ก็สมมาพาควรแล้ว เฮาก็ขุดได้หลายเติบแล้วป้าลุงเอ้ย
โอ้ ตัวใหญ่อะดิ
เพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็ฝากป้าลุงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวขวัญบ้านนาคือเก่าเด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี